โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่คุณบูมเจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมนี้ครับ MINECRAFT นะ เพื่อเราจะได้โหลดเกม MINECRAFT นะครับขั้นแรกนะฮะเรานะครับต้อง เข้าเน็ตไปนะฮะผมจะแนะนำเลยนะครับว่าให้ใช้โปรแกรม ไม่ใช่ดิให้โหลดของ SKV นะผมว่าดีสุดนะผมก็โหลดของเขามา แล้วก็ซื้ออะไรสักอย่าง นะฮะแล้วก็ นะ เข้ามาครับไปเลย มาครับมาครับมาครับอันนี้จะมาสอนโหลด 1.7 ละกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็นี่ครับ SKV ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้นะครับ อย่างไว้เว็บไปแล้วกันนะฮะ ก็นี่ครับเข้าไปเลยนะฮะโอ้ย อะไรวะ อ้าวเข้าไปจึ๊บอ้าวจึ๊บอ้าวเอ้ย ไม่ยอมเข้าให้หรอปกติจะเข้าให้นะ เราโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับจะเป็นตัวโหลดโปรแกรมนะครับ ขั้นแรกครับเราต้อง นะฮะ คือจะโหลดจะมี2ตัวนี้ให้กดนะครับเรากดตัวนี้ถ้าตัวข้างบนอันเนี้ยไม่ได้นะครับเราต้องมานี่ครับตรงนี้นะฮะตรงนี้นะกดเข้าไป นะครับเราจะรอมัน5 4 3 2 1นะรอไป รอครับรอ ถ้ากด skip นะฮะ นะครับรอแป๊บหนึ่ง ครับเรากดตรงนี้ไปเลยนะดาวน์โหลดกดไป ใครเว็บเสียนะครับบอกนะฮะเพราะว่าเว็บนี้เว็บเดียวนะครับ SKV อันนี้ดีสุดนะฮะ ที่ผมคิดนะ เอาละครับคืออันนี้ผมกดโหลดไปเสร็จแล้วกดโหลดนะฮะแล้วแต่ว่า นะฮะ คือ บางคนเนี่ยกดโหลดไปแล้วนะครับเราก็แค่กดนี้ฮะ Java บางคนจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มี Java กด Java ครับ แป๊บนึงนะฮะ ไอจาวาที่ผมจะไม่สอนโหลดนะครับ มันโหลดง่ายมากนะครับ ใครทำไม่ได้ก็ไปกินหญ้านะฮะ <laughs> นี่ครับ กดตัวนี้นะฟรีดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะฮะ โอเค เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรานะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว นะครับ เราจะไป กดติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมเอาไฟล์ติดตั้งไว้ตรง ไฟล์ดาวน์โหลด 1.7 ตรงนี้นะ เรากดเข้าไป รอนานจังเลย นะครับ นี่ครับ พอเราได้นี้มานะครับ เราก็ กดนี่ครับ next นะครับ next นี่ โอ้โห ดูเหลือเกิน ออกไปละนะฮะต่อไป ใครส่งมาแป๊บนึง นะส่งต่อไป ให้เรากดที่ Too Many อันนี้เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบลงมอด อันนี้จะเป็น Too Many คือเขาลงมาให้แล้วนะฮะ กดต่อไป ต่อไป เรื่อยๆครับ ไม่สนใจอะไรมัน <laughs> ถ้าไม่ได้ก็มาบอกแล้วกันนะครับ แป๊บนึง รอก่อน เฮ้ย รอนานจุงเบย 4 นาทีกว่าแล้ว สุดจะค้าง อ้าว บอกมันค้างอ่ะ เอาคุณต้องกด next ต่อไปนะครับ จนมันเสร็จนะ กดเริ่มนะติดตั้ง แต่ผมจะไม่ติดตั้ง ผมติดตั้งไปแล้ว ต่อมานะครับ เราจะมาสอนโหลดชาวากันนะครับ ชาวา นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดชาวาอยู่ไหนวะ เร็ว เข้าช้าจริงๆ โอเคนะครับ โอเค นะหลังจาก Java โหลดเสร็จนะครับ เราจะได้ Java แบบนี้มานะครับ รูปเป็นรูปกาแฟกำลังร้อนๆอยู่เลย กด Open File ครับ หนึ่ง คอมมันกราบนะครับ คอมมันกราบ มาละ มาละ รู้สึก นะฮะ เอามายังเนี่ย ตัดคลิปก่อน ตอนนี้มันมาเลยแล้วกัน โอเค นะ โอเค ดังนั้นครับ พอมันมานะครับ เราก็กดตัวนี้ครับ ไม่กดก็ได้แล้วแต่นะครับ กดนี่ครับ กดตัวนี้ครับ แล้วเราก็มันก็จะโหลดให้เราทันที นะครับ ออกก่อนเลย ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครไม่ได้ก็มา บอกคุณบูมนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับ ซึ่ง ใครชอบก็กดไลค์นะ ใครติดใจก็ subscribe หรือว่าจะแชร์คนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็นะ วันต่อไปเราจะทำอะไรกันนะครับ เรายังไม่รู้นะแต่ตอนนี้นะเราจะ โอเคแสดงว่าจบการ cast การสอนเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอันนี้เดี๋ยวผมให้แฟนเพจไว้ ใครไม่ได้ก็ทักมาหรือเนี่ยความคิดเห็นนะไอ้ตรงเนี้ยใต้ description อ่ะ แล้วแต่นะสำหรับวันนี้ทุกคุณบุ๋มต้องขอลาไปก่อนนะครับ Boomcom B.C ซีเกมซีเดย์เจออะไรไม่รู้นะครับ บ๊ายบายวู้อ้าว กดนะว่า